ฉะนั้นเนี่ยคณะกรรมการปปชเนี่ย ที่จริงแล้วจะต้องไม่ชี้มูลในคดีผมเพราะไม่มีหลักฐานอะไร ไม่มีหลักฐานอะไรเลยไม่มีพยานเลยหลักฐานอื่นก็ไม่มีเช่นคลิปเสียงแชทไลน์เงินหรือล่อซื้อก็ไม่มี ฉะนั้นเนี่ยคณะกรรมการปปชเนี่ย ที่จริงแล้วจะต้องไม่ชี้มูลในคดีผมเพราะไม่มีหลักฐานอะไร
ดร.อนุรักษ์ซัด การกระทำของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติกรณีสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติชี้มูลคดี ที่ถูกนายศักดากล่าวหาเรียกรับเงิน ห้า ล้าน หลักฐานไม่มี แต่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติกลับชี้มูลในคดีจนเป็นคดีความ ถือเป็นการละเมิดสิทธิตามรัฐธรรมนูญหรือไม่
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ที่ผ่านมา ผมได้ยื่นคำร้องถึงคณะกรรมการวินิจฉัยอุทธรณ์ในคดีผม ขอให้นำหลักฐานใหม่เข้าสู่สำนวนและขอให้ศาลวินิจฉัยว่าการกระทำของคณะกรรมการปปชนั้นเนี่ยเป็นการละเมิดสิทธิผมตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ นะครับ กล่าวคือในคดีนี้ ผมเพิ่งได้ข้อมูลจากนายนิวัฒน์ชัยซึ่ง ส่งข้อเท็จจริงไปศาลทุจริตภาคหนึ่งซึ่งผมฟ้องนายนิวัฒน์ชัยว่าไม่ปฏิบัติตามพรบปปชมาตราห้าสิบ นายนิวัฒน์ชัยก็ชี้แจงมาว่าไม่ได้ทำตามมาตราห้าสิบแต่ทำตามมาตราสี่สิบเก้า ผมก็ไปดูตามมาตราสี่สิบเก้าที่นายนิวัฒน์ชัยอ้าง เมื่อไปดูแล้วเนี่ยมาตราสี่สิบเก้าก็เขียนไว้ชัดเจนว่า เออก่อนที่จะ ตรวจสอบเบื้องต้น นายนิวัฒน์ชัยจะต้องได้รับมอบหมายจากเลขาธิการปปชเสียก่อน แต่เมื่อตรวจดูในสำนวนก็ไม่มี ฉะนั้นเนี่ย ในมาตราสี่สิบเก้าก็บอกอีกว่า เมื่อตรวจสอบเบื้องต้นแล้วจะต้องมีข้อมูลหลักฐานเพียงพอถึงจะดำเนินการต่อไปได้ แต่เมื่อไปดูในเอกสารที่นาย ศรีสุวรรณจันยายื่นเพียงวันเดียวและมาตรวจสอบผมเนี่ย นายศรีสุวรรณก็ไม่มีหลักฐานอะไรแนบมาเลย แต่เจ้าหน้าที่ของปปชทุกท่านกลับไปรายงานว่ามีหลักฐานเพียงพอ ดำเนินการต่อไปได้ นี่เป็นการที่กระทำการผิดต่อพรบของปปชในการตรวจสอบไต่สวน ฉะนั้นผมก็เลยยื่นขอให้ศาลเนี่ยนำหลักฐานนี้เข้าสู่สำนวน เมื่อนำหลักฐานเข้าสู่สำนวนแล้วก็จะเห็นว่า การตรวจสอบเบื้องต้นของคณะกรรมการปปชนั้นได้ไปสอบพยานอยู่แปดปาก เก้าปาก กับพร้อมกับนายศักดา ทั้งเก้าปาก ไม่มีใครเห็นว่า มีการเรียกรับเงินมีนายศักดาคนเดียวที่ กล่าวหาว่ามีการเรียกรับเงิน และนายศักดาก็มีสาเหตุโกรธเคืองกับผมอาฆาตผมไว้นะครับฉะนั้นเมื่อไม่มีหลักฐาน หรือข้อมูลเพียงพอ คณะกรรมการตรวจสอบเบื้องต้นจะต้องเสนอให้กรรมการปปช.ยุติเรื่อง แต่กลับเสนอให้ดำเนินการต่อไป เมื่อดำเนินการต่อไปแล้วในชั้นไต่สวนก็ตั้งตั้งนางสุภามาเป็นประธาน จากการไต่สวนทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็รวบพยานพยานอีกแปดปากรวมเป็นสิบเจ็ดปาก ที่เพิ่มมาอีกแปดปากก็เป็นภรรยาของนายศักดาบ้างเป็นเป็น ข้าราชการบ้างเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของนายศักดาบ้างก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรเลยไม่มีพยานเลยหลักฐานอื่นก็ไม่มีเช่นคลิปเสียงแชทไลน์เงินหรือล่อซื้อก็ไม่มี ฉะนั้นเนี่ยคณะกรรมการปปชเนี่ย ที่จริงแล้วจะต้องไม่ชี้มูลในคดีผมเพราะไม่มีหลักฐานอะไรแต่กลับชี้มูลในคดีผมจนเป็นคดีทุกวันนี้ จึงเป็นการละเมิดสิทธิผมขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบห้า ผมจึงยื่นคำร้องขอให้ศาลได้วินิจฉัยในข้อนี้เนื่องจากรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบห้า บัญญัติไว้ว่า หากมีการละเมิดสิทธิบุคคลเนี่ยสามารถยกรัฐธรรมนูญข้อนี้ขึ้นอ้างและต่อสู้ในชั้นศาลได้ผมก็เลยยกรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบห้า ขึ้นอ้างและก็ให้ศาลวินิจฉัยว่าการกระทำของคณะกรรมการปปชนั้นเป็นการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของผมตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ให้ศาลได้วินิจฉัยเรื่องนี้ก่อนนะครับฉะนั้น ก็คงจะต้องรอคำวินิจฉัยของศาลก่อนที่จะมีคำพิพากษาผมว่าคำร้องที่ผมยื่นไปนั้นคณะกรรมการวินิจฉัยอุทธรณ์เห็นว่าอย่างไรนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่จะ พิจารณาอุทธรณ์และผมยังยื่นอีกสองเรื่องให้ศาลได้ดำเนินการก็คือ เรื่อง ขอให้รื้อฟื้นคดีใหม่ ฉะนั้นการรื้อฟื้นคดีใหม่นั้นเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ ในคลิปต่อไปในคลิปนี้เพียงแต่ว่ายื่น ให้ศาลได้ตีความว่าการกระทำของทางปปชนั้นไม่มีหลักฐานไม่มีพยานอะไรและยังมากล่าวหาผมเป็นการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของผมตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ จึงเรียนให้พี่น้องได้ทราบเบื้องต้นแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ
และตอนนี้ท่านสามารถส่งเรื่องร้องเรียนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมผ่านช่องทางการติดต่อเพจ Facebook มูลนิธิตั้งปณิธานนท์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม